อุ้ยใหญ่ โอ้ X2 สีส้มนะครับ ครับท่านผู้ชมนักตกปลา และ FC AjFrog TV ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามากับเจ้า เจ็ทเข้x2 สีส้ม กับใบหลิวโม อันนี้ผมโมใบหลิวนะครับเป็นใบหางปลาสองหาง ผมว่า action มันแรงไปหน่อยแรงไปไหมไม่รู้นะครับ แรงไหมผมอยากให้ท่านผู้ชมมาดูด้วยกันก่อน คอมเมนต์ถ้าแรงบอกแรงนะแต่ผมก็ไม่ได้ทำขายหรอกสำหรับใครที่ซื้อกับผมอะสั่งโมได้แล้วกัน โมก็เพิ่มราคาไปใบเท่าไหร่เท่าไหร่ว่ากันไปนะครับถ้าใครชอบ action แบบนี้แต่มันทำให้เหยื่อส่ายอ่ะ ดีไหมเดี๋ยวดูด้วยกันไป
ไหนวะ
นู่นสุดยอดไม้เลยอ่ะ เห็นยัง
อืม
ดึงลงนะ
อืม
เสียงมันดังมาก ดูฟังเสียง แต่เหยื่อมันส่ายไปหน่อยเนาะ อันนี้ผมมาลอง test เฉยๆนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครชอบแบบผมไหมเสียงดังๆยัง
อืม
แต่ปลาก็ชอบเหมือนกันนะ ไม่ชอบให้กัดในป่าอย่างนี้เลย หมายแตก นี่ครับสีส้ม action มันใหญ่ไปหรือเปล่า หรือใครชอบดังๆโมได้แล้วแต่คนเนี่ยจะเสียเวลาทำให้ได้ นี่ สีส้มนะครับตัวเล็กสเปค X2 action ดังแต่ปลาก็ใจใหญ่มากที่กล้ากัน <laughs> รวมส่งผลงานกลุ่ม AjFrog FC นะครับไปเดี๋ยวหาต่อ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ฟังอีกครั้ง ดังไปไหมแล้วแต่ชอบนะ ผมก็ไม่ค่อยชอบหรอก แต่ก็เอามาให้ท่านผู้ชมถ่า เอามาให้ท่านผู้ชมดูเผื่อชอบกัน โอ้ตัวเล็กอ่ะอย่ากัดเลย ได้ยินปะ เสียงมันพวกตีนเตะเลย เอายัง
อืม
แต่ข้อดีก็คือมันตีไกลขึ้นด้วยนะ เนี่ย วัดป่าลาบเลย ดูปลาเนี่ยคอยจะเข้าแต่ปลาข้างหน้า ครับ X2 สีส้ม2หลิว ใครสนใจแบบนี้สั่งผมโมได้แต่ถ้าไม่สนไม่เป็นไรแบบเดิมก็แถม2ใบหลิวอยู่แล้วนะครับเพิ่มตังค์นิดหน่อยนะครับ อ้วนปุ๊กเลย ตัวเล็กสเปค X2 ไว้ทำปลาเค็ม อ่ะมืดละมาฟังเสียงกันตัวสุดท้ายละ ถ้าได้ก็ตัวเดียวไม่ได้ก็ปิดคลิปละ เดี๋ยวเอาเหลี่ยมนี้แล้วก็
ไหน
เนี่ยตรงผมเลยเนี่ย
โอเค
ไป ข้อดีคือตีไกลขึ้น เอายัง
อืม
โอ้โหตกใจมันทำอะไรวะนะ จิบเหรอดูลากผ่านที่กัดปะ เสียงเรียกได้ไหม โอ้นึกว่าจะเอา อุ้ย ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยกันตายดู เฮ้ย เนี่ยกัดข้างหน้าเลย วัดหลังแบะเลยเมื่อกี้ น่าจะตายคาที่อ้วนบุ๊กเลยตัวนี้ก็ 3-4 ขีดนะ นี่ครับ X2 สีส้ม2หลิว มันกัดใกล้ไปเดี๋ยวผมแถมอีกตัวแล้วกันไม่ได้เยอะได้ไหมนะกล้อง แถมอีกตัวนะครับ ก็ร่วมส่งผลงานกันได้ในกลุ่ม AjFrog FC นะครับผม กดง่ายๆนี่ เรียบร้อย 3-4 ขีด สุดยอด พร้อมแล้วคือไป เมื่อกี้ข้างหน้ายังกัดเลยเนาะเพราะว่ามันแบบ โอ้ยใหญ่ โอ้ กัดกลางน้ำนี้ไม่เล็กหรอกครับ โอ้โหกดเลยอ่ะผมว่าไม่น่าจะได้ตัว
ฝั่งนี้ซูมที่ไหน
เนี่ยที่ป่าเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะได้ตัวครับมันมุดเฮ้ยยังไงอยู่ โอ้โห กัดกลางน้ำไม่เคยผิดหวังนี่ครับ โอ้ 6-7 ขีดได้นะ หัวยาวๆน่าจะเป็นตัวผู้นะตัวนี้ กัดกลางน้ำไม่เคยผิดหวังเนี่ยครับโอ้โหลงคอเลย ดู เห็นยัง X2 สีส้มนะครับเพราะด้วยความที่เสียงมันดังกว่าปกตินะครับ ก็ทำให้เรียกปลาใหญ่มากิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ หลายคนก็ไม่ชอบเพราะว่าเหยื่อมันตัวเล็กบางทีมันกัดแต่ใบหลิวแล้วเจอปลาตัวเล็กถ้าเจอปลาตัวใหญ่ก็คุ้มๆอย่างเงี้ยครับ อ่ะ ลาไปด้วยตัวนี้นะครับ ดันโลเลย6-7 ขีด6 ขีดอะนะครับกัด X2 สีส้ม รวมส่งผลงานกันในกลุ่ม AjFrog FC นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ไปดูของฟรีกันในกลุ่ม นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปแล้วเหนื่อย
ที่ลงคลิปนี้ก็เพราะว่า
ไปครับ
7K X2 นะครับเหยื่อรุ่นแรกของเราที่เลิกผลิตไปแล้วนะครับวันนี้ได้ของเข้ามานิดหนึ่งนะครับผู้ผลิตผลิตให้เรานิดหนึ่งดังนั้นนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้หรือ FC ตัวจริงที่ถามหาเหยื่อรุ่นแรกของเรา 7K X2 ไปไหน 7K X2 ทำไมไม่มีขายแล้วทำไมเป็นเหยื่อ limited ไปแล้วนะครับอยากได้มานะเจมได้เข้ามาเพียงสีละไม่ถึง100ตัวนะครับครบ7สีเลย ไม่ถึง100ตัวใครอยากได้นะแล้วเป็น FC ตัวจริงของเราเนี่ยไปซื้อกันได้ในที่กลุ่ม AjFrog FC กลุ่มนี้ ราคาเดิมเท่านั้นย้ำผมขายให้เฉพาะ FC จริงขายให้เฉพาะคนในกลุ่มเท่านั้นคือถ้าคุณอยากมีสะสมอ่ะคุณอยากมี 7K X2 อย่างเขาอ่ะต้องไปซื้อในกลุ่มเท่านั้นนะครับผมไม่ขายให้คนนอกนะครับสำหรับ FC เท่านั้นมีไม่ถึง100ตัวสีละไม่ถึง100ตัวอย่างที่บอก กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปตาม 7K X2 กันในกลุ่ม AjFrog FC บายสวัสดีจ้า